แม่เป็นคนอารมณ์ดีปะ
ดี
แม่ชอบดูตลกปะ
ชอบ
ถ้าชอบดูตลกหนูยิงมุกอะไรแม่เล่นได้นะ
ได้
อ่ะ โอเค เมื่อเช้าหนูตื่นนอนมาหนูหยิบตะบีมาถีหมี แฮ่ หยิบตะบูมาโถโม แฮ่ หยิบตะบีมาถีหมา แฮ่ หยิบตะบูมาถูมือ แฮ่ ถูกแล้ว
เอามาถาด แม่เล่นมุกมั่ง
อ่ะ
เสาอะไรถอนไม่ได้
เสาปูน
เสาร์อาทิตย์ เพราะธนาคารเขาปิด กวาดขยะกลัวอะไร
คนกวาดขยะกลัวคนทิ้งขยะ
กลัวแม่มด เอาไม้กวาดไปขี้ มดอะไรใหญ่กว่ามดเอ็กซ์
มดชุบแป้งทอด
มด XL พยาบาลกลัวหมออะไร
หมอผี
พยาบาลกลัวหมอฟัน
ไม่เล่นแล้ว
ไม่เล่น
ทุกคนมีใครรู้จักช่างมั่งอะ ช่างซ่อมประตูอะ เพราะประตูที่บ้านอะเสียแน่นอน เพราะเปิดทีเสียงดังมาก แล้วแบบทำให้เราไม่กล้าออกไปข้างนอกอะ เพราะว่าประตูเสียงดัง อ่ะ เดี๋ยวเราพาไปดูนะ พอเราจะเปิดทีจะต้องมีเสียงดังตลอด เนี่ยทุกคน ประตูบานนี้นี่แหละ ดูนะ
จะไปไหน
อ้าว ได้ยินไหมทุกคน โอ้ ไหนลองอีกรอบดิ
พี่ข้าวมันจะไปไหน เออ ชามเชิงก็ไม่ล้าง หนีไปเที่ยวทุกวัน กูทำตายเลย
<laughs> ไม่ใช่เสียงประตูแล้ว เสียงแม่
ล้างจานหุงข้าวให้เสร็จก่อนจะไปไหนก็ไป
หมึกหกรดมุ้ง มุ้งเลอะหมึกหมด
หมึกหกรดมุ้ง มุ้งเลอะหมึกหมด
ยายกินน้ำลำไย น้ำลายยายไหลย้อยรดย่า
ยายกินน้ำใย ใย ใย ใหญ่รดย่า
โอ้ ไม่ได้สักอัน ผัดกะเพราหมูหมึกกุ้งอุ้นต้มนึ่ง
ผัดกะเพราหมู หมึก หุง กุ้งอุ่นต้มนึ่ง โอ้ย มึงเอาอะไรมาให้กูพูดยากๆ จังเลยเอ๊ะ
อ่ะ
เฮ้ย
หมึกหกรดมุ้ง มุ้งเลอะหมึกหมด
มึงหมด
ดีๆ ดิ
ไม่เป็น
ไม่
ฆ่ากันเป็นการจองเวร ชาตินี้ฆ่าเขา ชาติหน้าเขาก็มาฆ่าเรา ทำแบบนี้มันผิดศีลห้า ปาณาติปาตา เวระมณี สิกขาปะทัง สมาธิยามิ
ทำอะไรเลย
บ่นอีกแล้ว บ่นอีกแล้วทุกคน
เล่นในโทรศัพท์ทุกวัน กูได้ทำงานเหนื่อยจะตาย มีอะไรให้ช่วยทำมึงก็ไม่ทำ
ล้างจานแล้ว ถูบ้านกวาดบ้านแล้ว
ก็แค่ล้างจานถูบ้าน
เนี่ย
งานอื่นมึงทำไหม
เนี่ย พอโกรธทีไรแม่ก็เปลี่ยนองค์ตลอด
มาลัยไม่เคยช่วยกูร้อยเลยสักวัน
องค์ก็เข้าง่ายด้วยนะเนี่ย
เที่ยวตะลอนตะลอนอยู่นั่นเอง เดี๋ยวไปอีกแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปอีกแล้ว
อุ๊ย แม่ ตำรวจมา ผมเปล่าครับตำรวจ เอาไงดี ตำรวจมาแม่
กลัวไหมลูก เราไม่ได้ผิดอะไร เราไม่ทำอะไร
อย่านะ แม่อย่ามีพิรุธนะ
เออ ไม่มี
โทษนะครับ แฟนมึงคอพับ พับ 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 แฟนมึงคอพับ พับ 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 ตอนนี้เสือกหลับ หลับ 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 ไม่รู้เรื่องเลย
แป้งไปไหนหมด
ไปหนึ่งนะมันเล่นอยู่นะ
นี่ไงกูว่าแล้ว เล่นแป้งอีกแล้ว
เออ มันเล่นหมดเลยนะ บอกว่าอย่าไปเล่นของพี่เอฟเขา
โอ้โห เราไม่มีใช้เลยเนี่ย ทำไงเนี่ย
มันเล่นเองอ่ะ มันซน
แล้วแม่ไม่บอกมันเหรอว่าห้ามเล่น
แล้ว บอกว่าอย่าเล่นแป้งเขา เดี๋ยวแป้งเขาหมด
เออ
บอกให้ทาน้อยๆ ทาน้อย
ๆ นั่นน่ะสิแม่ แล้วทำไงเนี่ย ใครรับผิดชอบแป้งเนี่ย
บอกเลยแทาน้อยๆ ไง ทาเขาซะหมดเลย
แม่ อ่ะ พัน จะไปไหนก็ไป ว่าอะไร ทำไมให้พ่อเขียน อะไรแม่ 2,000 อะ
2,000 เหี้ยอะไรล่ะ ค่าอะไรอะไรก็แพง จะมา 2,000
แล้วเกี่ยวอะไรล่ะ ต้องไปเที่ยวแม่ไม่ได้ไปดิ
ว่าค่าใช้จ่ายที่บ้านมันแพง
แพงอะไร
ไม่ต้องไป
โอ้ย ตลอด
จะไปไหนเนี่ย
กินข้าวไง
โอ้โห แต่งตัวอย่างเงี้ยนะ ควายเขาตายเลย
ไม่สวยหรอ
ไม่เอาหรอก ไปเปลี่ยนเลย โอ้โห ชาวบ้าน แต่งไม่เหมือนชาวบ้านเขาเลย
อ้าว
แต่งดีๆ หน่อย ไปเปลี่ยน เอาเอฟ เสร็จยัง แต่งตัวซะเวอร์เลย กินข้าวแค่เนี้ย โอ้โห แต่งซะน่าเกลียดเลย แต่งเรียบง่ายเหมือนกูนี่ก็พอแล้ว เร็วเข้า กูร้อน
อ่ะ โอ้ย มาเลฟิเซนต์ แม่ลองพูดคำว่า กลับบ้านเราออโรรา
กลับบ้านเราออโรรา
เอาแบบ inner เต็มๆ เลย
กลับบ้านเราออโรรา
ออโรรา
ออโรรา
ไม่มีการปรองดอง
ไม่มีผักชีดอง
<laughs> ไม่มีการปรองดอง
เออ ไม่มีการปรองดองๆ
อ่ะ เอา inner เต็ม
ไม่มีการปรองดอง
เออ
มึงขี้ไปเต็มบ้านไปหมด กูทำอยู่คนเดียวเลย ตายมาอะไรกูก็ต้องร้อย มึงกลับมาเลย กลับเมื่อไหร่
ยังไม่แน่ใจ กลับพรุ่งนี้ได้ป่ะ
โอ้โห ตาย กูทำอยู่คนเดียวเลย เนี่ย มามึงเนี่ยพาผ่อนข้าวของอะไรกูก็ไม่ได้ทำอะไรเลย
หนูต้องกลับพร้อมเพื่อนไม่มีรถกลับอ่ะแม่
แล้วเนี่ยมามึงเนี่ยกูต้องหุงข้าวหุงปลาให้มันเนี่ยข้าวต้องหุงชามต้องล้างอะไรต้องร้อย งานบ้านกูต้องทำคนเดียวเลย
เพื่อนมันพามารีบมาไม่ได้บอกก่อน
แล้วเนี่ยมันจะกลับเมื่อไหร่ล่ะเนี่ย
พรุ่งนี้ได้ป่ะ
ทันหุงข้าวล้างกลับมาให้ทันหุงข้าวล้างชามเย็นนี้ด้วยนะ
โอ้ยเย็นนี้ไม่ทันหรอก
ทำไมไม่ทัน
อ่ะ
กูไม่ทำหรอกนะรอให้มึงทำรอให้มึงกลับมาทำ
เดี๋ยวหนูโอนให้2,000นะ
เออ เมื่อไหร่ก็ค่อยกลับมาลูกแม่ทำให้เอง
แล้วที่ส่ง
กลับเมื่อไหร่ก็ได้เที่ยวสบายใจลูก
อ่ะแล้วที่หนูโอนให้2,000นะ
เอออยู่เที่ยวไปก่อนลูกเดี๋ยวแม่ทำให้
โอเคแม่อะไรแม่
มึงกดโทรศัพท์ยัง
กดแล้ว
กดแล้วแน่นะ
กดแล้วทำไมอ่ะ
กูจะให้มึงดูอะไรนี่ เมื่อคืนแม่เสกกุมารไว้ในเนี้ย
ในน้ำเนี่ยนะ
เออ นี่ดูกุมารอยู่ก้น
ไม่มีอ่ะ
มีดูนี่ต้องใช้ตาดูมันเป็นตัวเล็กๆอยู่ในนี้กุมารน่ะนี่ดู นี่เห็น
แม่โอ้ย ว่าแหละ ว่าแหละแม่ให้ถ่ายทำไม หนูมีเกมมาให้เล่นแล้วหนูจะให้แม่1,000 บาท
ให้อีกแล้วเดี๋ยวกูก็ไม่ได้อีก
โอ้ยถ้าแม่เล่นเกมได้หนูก็ให้สิ รอบนี้ง่ายง่ายเลยนะ ง่ายมากเลย แค่หนูพูดอะไรก็ได้แม่ห้ามพูดคำว่าไม่ ห้ามพูดคำว่า โอ้ยเริ่มต้นได้ดีสงสัยได้แน่นอนเลย1,000 บาทเนี่ยอ่ะเริ่มเลยนะ มีประตูอยู่3 บานบานที่1บานที่2บานที่3แม่จะเข้าบานไหน
สาม
บานที่3นะบานที่3มีไปประเทศอังกฤษนิวซีแลนด์เยอรมันแม่จะไปประเทศไหน
อังกฤษ
แม่เก่งอะต่อไปมีช็อกโกแลตกับรสนมแม่จะกินรสอะไร
ช็อกโกแลต
แล้วร้อยพวงมาลัยใช้มือกับใช้เท้าแม่จะเลือกอะไร
ใช้มือ
แม่เก่งอะเคยเล่นเกมนี้ปะเนี่ย
ไม่
อ้าวพูดกับผมไป
ช่วงนี้ได้ดูหนังบ้างหรือเปล่าอ่ะ
ก็ดูนะ
เราดูตลอดเลย เมื่อวานเนี้ยไปเช่าดีวีดีมาเรื่องหนึ่งเรื่องไทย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  ไทยไทย ไทยไทยไทย ไทย ไทย นี่ สนุกมากเลย ฉันดูมา5 รอบแล้ว ชอบมากเลยฉากที่เขาเต้นรำกันอะตอนที่แจ็คกับโรสเขาเต้น
โซเคนดีวีดีเล่นแผ่นไม่สะดุด
จะไปไหนเนี่ย
หนูเหรอ อ๋อว่าจะไปเรียนแต่งหน้านั่งสมาธิดำน้ำปลูกการังทำอาหารนวดสปาดำนาดูดิสนีย์ออนไอซ์แรลลี่ตีกอล์ฟช้อปปิ้งดูงิ้วดูละครเวทีดูคอนเสิร์ตดินเนอร์ทำขนมจากดอกไม้เที่ยวตลาดน้ำเรียนถ่ายรูปดูกายกรรมชมเมืองเก่าเข้าทัวร์สัมมนาเรียนเต้นแล้วก็ร้องเพลงไปก่อนนะแม่
ใครให้มึงไป
อ้าวทำไมอ่ะ
ไปล้างจานก่อน
โอ้แม่อะ
นะ
เนี่ยชาวบ้านเราพูดกันว่าหนูเป็นตุ๊ดนะแม่อายไหม
อายสิ คนข้างบ้านข้างช่องเขาลูกเขาเป็นผู้ชายทั้งนั้น มีกูเนี่ยไม่ลูกเป็นตุ๊ด
อ่ะถ้าหนูให้แม่3,000แม่อายไหม
ไม่อายหรอกลูกมันจะเป็นตุ๊ดเป็นอะไรก็ลูกแม่ เดี๋ยวใครว่าหนูนะ แม่จัดการให้ทั้งหมดเลย
อ่ะถ้าหนูให้แม่หนูให้แม่หมดเลยอ่ะ
อ่ะเอาพวกไหมลูกแม่เอาพวกให้เอ๊ะไปซื้อข้าวแม่หน่อย
อันนี้หนูแบบเสื้อแขนยาวกันนะ
โอ้ยไม่ดงไม่ดำหรอกไปข้างหน้าปากซอยนี่เองไป
โอ้ยก็จะได้ข้าวกิน
ไม่แม่บอกแล้วว่าแดดแก่แค่นั้นแหละไม่ร้อนไม่ดำหรอกลูก
แม่ อะไรติดหน้าผากแม่เนี่ย ปัดออกนี่นะ <laughs> อะไรติดหน้าผากหรอกปัดออก
ไหนอะ
นะติดอยู่ตรงหน้าผากน่ะ
ไม่เห็นไม่เลย
หน้าผากแม่อยู่ตรงนี้เหรอ
Hey yo, I'ma explain why you probably never see me. I push a Lamborghini, choke your magic like Houdini. My body shaped like genie, booty dreamy, waist is teeny. Yes, I told him to get titles, so he stream me when he leave me. I go hard in the booth.
แม่เอาช้อนส้อมมาใส่เข้าไปในขวดได้ปะเอาลองดูเอาออกมาก่อน แม่ถ้าหนูปิดตาแม่ครั้งหนึ่งอ่ะแม่เอาส้อมใส่เข้าไปได้ปะ
ได้อุ้ยจิบจิบมันของง่าย
อะไรลองดูอย่าเพิ่งนะเดี๋ยวหนูนับแล้วแม่ค่อยใส่นะหนูปิดตาแม่ครั้งหนึ่งนะอ่ะหนึ่งสองสามอุ้ยทำได้ไง
เก่งจังเลย
ทำได้ไงอ่ะ
ๆตกมันง่าย
โอ้เก่งอ่ะทำไม่ได้หรอก
เก่งได้
โอ้แม่เก่งอ่ะเรามาร้องเพลงเล่นกัน
เอา
คนละท่อนนะอ่ะโอม จะเป่าคาถามาละลวยดนหัวใจคนสวยให้มาหลงเสน่ห์ทั้งสาวใหญ่สาวเล็ก ทั้งนางเอกลิเก ทั้งแม่ค้าหาบเล่ทั้งที่อยู่โรงงานจบแล้ว
แล้วกูล่ะไม่ได้ร้องเลยอ่ะ ไปไกลส้นตีนอยู่เลยไป
แม่กูจะโยนลูกโป่งให้แม่ทีมแมวแม่แม่นป่ะ
แม่น
เอาลองดูนะหนึ่งสองสามอุ้ยแม่
ไอ้เด็กเหี้ยมึงจะไปไหนโอ้ยเอฟมึงกินอะไรขนาดนั้นโตเป็นควายแล้วโหเปื้อนหมดเลยปากคอมึงอะโอ้โหตาย แดกก็แดกดีๆ แดกอย่าให้เปื้อนปากเดี๋ยวใครเขาจะหาว่าพ่อแม่ไม่สั่งสอน
แม่ไม่ค่อยเข้าใจวัยรุ่นหรอก ซี่เนี่ยมันซี่เกาหลี แม่รู้จักไหมเกาหลีอ่ะโธ่เกาหลี
เกาหลีเหี้ยอะไรเหมือนข้อศอกหมา
Allez, caché.
หมดแล้วเนี่ย เห็นไหม ดูเถอะแม่ ดูเอา
ถ้าคิดอยากมีชีวิต อย่าจิกตังค์
ครับแม่
อะไรแม่ พ่อหลับตาให้แม่ไปบอกอย่าจิก
ช่วยแม่ร้อยมาลัยมาสิ ว่างเปล่า
ถามหนูว่างเปล่าเหรอ ระแม่ ระแม่ ระไม่ว่างจริงๆ
หรือ หรือว่ามีคนอื่น
แม่เราเป็นยังไงอะ
อ้าว ดูจากแอป TikTok ไง
โอ้ย โอ้ย ทุกพื้นที่มีแต่พี่ยาพี่ลุน ปัง พีค มีคำมาให้พูด แม่ดูดิ แม่จะพูดได้เปล่า กล้วยอบเนยโรยเกลือ
กล้วยอบเนย กล้วยอบเนยโรยเกลือ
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 โรยกลัวอะไร
กล้วยอบเนยโรยเกลือ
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 อ่ะ เร็วๆ เลย
กล้วยอบเนยโรยเกลือ
อ่ะ ได้แล้ว กล้วยอบเนยโรยเกลือ
กล้วยอบเนยโรยเกลือ กล้วยอบเนยโรย กล้วยอบเนยโรย กล้วยอบเนยโรย
ช่างมันเถอะ แม่ทำอะไรอะ ฝรั่งเขาจับ ฝรั่งเวลาเขาทักทายกันเขาทำไง
จับมือ
เอามาลองดูดิ คุยไปฝรั่ง shake hand shake hand อุ้ยขี้
โอ้ยเด็กเหี้ยขี้ไป นั่นเหี้ยอะไรเนี่ย ไป
อีขี้หมา
เดี๋ยวผม
ลูกไปเที่ยวนะ
เออ ไปเถอะ
อะไรมืดค่ำเลยจะให้ลูกไปไหน
มันใส่ชุดกีฬา มันจะไปไหนได้นาน
โอ้โห
เดี๋ยวมันก็กลับ
แม่
โอ้โห อะไรเนี่ย ชุด
อะไรเนี่ย
ชุดอะไรเนี่ย
ไปแล้วนะ
จะไปไหนเนี่ย
แม่ มีคนจะคุยด้วยอ่ะ เอ้า
ฮัลโหลจ้า ฮัลโหล ได้ยินเปล่า โอ้โห เนี่ยอะไรเนี่ย เด็กเหี้ย
ฮะ
พูดตามแม่นะ หนึ่ง
หนึ่ง
สอง
พูดทำไม สอง
สาม เบ๊ะ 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 นับเจ้ไม่นับล่ะ
ไม่อาจเก็บเดือนมาให้เจ้า ได้แต่ชี้ดาวให้เจ้ามอง เจ้าอย่าร้อง แม่จะ
อุ้มจะกอดไว้ เจ้าตัวน้อย
หนูจะให้แม่1,000 บาท ถ้าแม่รู้ว่าในมือหนูเขียนว่าอะไร มา
กล้วย
ไม่ใช่
ส้มโอ
ไม่ใช่
ประยุทธ์
โอ้ย อันนี้ไม่ใช่เลย อันนี้หนูใบ้ให้ว่าในมือหนูเขียนว่าอะไร
อะไร กูจะรู้ไหมว่ามึงเขียนอะไรวะ
อ่ะ ใกล้ถูกแล้วเนี่ย
อะไรวะ
แกดูให้ได้ หนูเขียนว่าอะไรเร็ว เมื่อกี้พูดถูกแล้วว่า
เมื่อกี้
เออ ไม่ใช่
มาลัย
โอ้ย อดไป อด พอในมือหนูเขียนว่าอะไร
อะไร
<laughs> แม่ทายไม่ออกเองอะ แม่ดูคลิปนี้นะ เอาให้ดูใหม่เลย แม่สังเกตตรงประตูไว้นะ ใครเจอก็ต้องแบบว่า งงอะ เอาใหม่ เอาใหม่ เอาใหม่อะ
อุ้ย แม่ฟ้าหล่นฟ้าร่วง อุ้ย
แม่
โอ้ย
สุขสันต์วันแม่นะ ไม่มีอะไรจะบอกหรอก รักแม่
เออ แม่ก็รัก
เอ้า ให้ตังค์ ไปแล้ว คน ไปแล้ว บาย ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว นี่
เงยหัวเข้าไป
ดู
มึงตบเขา
นี่
ตบมันยังตบหัว
เรื่องทำดิ นี่ทำได้
โอ้โห
เฮ้ย งั้นนั่นแหละ งั้นแหละ นั่นแหละ เออ
กินก๋วยเตี๋ยวแค่น้ำกับเส้น ส่วนน้องไก่ ไก่ให้หมา สุดยอดเลยอ่ะ แม่ขอกินบ้างได้ปะ
ให้หมามัน
เออ เป็นไง เป็นไง ลูกนั่งมองว่ากินไก่ ส่วนแม่กินเส้นกับน้ำ เป็นไง เป็นไง
อะไร
ไปทำอะไรมาเนี่ย
ทำเหี้ยอะไรล่ะ
เนี่ย ตัวเป็นสีฟ้าหมดเลยเนี่ย หน้าเหมือนอวตารเลยอะ
อวตารบ้าอะไรล่ะ
แม่ไปทำอะไรมา
ไม่ได้ทำ แกล้งกูอีกแล้วสิ
ไม่ได้แกล้ง เป็นจริงๆ แม่
ถ้าแกล้งกูเอาตังค์มา
โอ้ย ไม่มีหรอก
แกล้งไงก็ได้ กูให้แกล้ง แต่เอาตังค์มา
<laughs> ไม่ได้ ไปดีกว่า ไม่ใช่ มือแม่ มืออยู่กันทำไม
เอฟทำไม เออ
อ่ะ ทำไงอ่ะ เนี่ยนะ แล้วกูสวยๆ มึงสิเอส แต่งหน้าให้กูสวยๆ มั่ง มึงแกล้งกูตลอดเลยอะ
เอาแบบแต่งหน้าสวยๆ เลยนะ
เออ
นี่ เอาแม่ยิ้ม
สวย
อันนี้สวยเลยอะ ปากแดงเลยนะ แก้มแดง คิ้วโก่ง ดังคันศร
เออ
เออ อันนี้สวยแม่ อ่ะ เดี๋ยวหนูให้ดู เออดี
อ่ะอีกแล้วแดกของกูอีกแล้ว เป๊ปซี่กูยุบนะ
ไม่ได้กิน
ไม่ได้กินเลยยุบได้ไง
ดูแลโทรศัพท์อยู่เนาะ
โธ่
ไม่ได้กิน
กินกูไปน่ะ
เอาละแล้วแต่แม่เถอะ